นี่ฮาวสวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้ที่ลี่เจียงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ที่นกอยู่ที่ลี่เจียงนะคะ วันนี้ค่ะนกจะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นไปเที่ยวภูเขาหิมะมังกรหยกกันนะคะ กดแชร์กดติดตามหนูนกพาไปเป็นกำลังใจให้นกหน่อยนะคะ เดี๋ยวนกจะพาเที่ยวค่ะ ไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นรถของเรานะคะ ที่เราเหมาขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะ วันนี้ก็จะมีเวลาเที่ยวอยู่ที่ลี่เจียงแค่ครึ่งวันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ เราก็ต้องขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะคะ ไปเที่ยวแชงกรีล่ากันต่อนะ อันนี้มุมมองจากบนรถนะคะ ฝั่งขวานี้ก็จะเป็นภูเขา ลูกใหญ่ ๆ แบบนี้เลย สวยนะ ส่วนฝั่งซ้ายทางนี้ โอ้ เห็นไหม
หิมะมังกรหยก
หิมะมังกรหยกข้างบนที่เราจะขึ้นนะคะวันนี้
เราจะขึ้น
ตอนนี้เรากำลังขับเข้าอุทยานอยู่นะ จุดนี้เหมือนเขาจะตรวจเอกสารนะคะสำหรับใครที่มี จองแพ็กเกจทัวร์ขึ้นมานะ ก็จะต้องเอาเอกสารให้เจ้าหน้าที่เขาดูนะคะ เขาก็จะปล่อย เนี่ยเหมือนแบบขอสแกน
来我的护照看一下，护照，passport。
พาสปอร์ตโอเค เนี่ยขอพาสปอร์ต เหมือนแบบตรวจต้องชื่อต้องตรงกัน 谢谢
好的，谢谢。
谢谢 เราซื้อแบบตั๋วล่วงหน้านะคะ ที่จะขึ้นอุทยานนะ ถ้าใครจะมาเที่ยวนะคะ ก็ต้องจองมาก่อนนะคะ เพราะว่า เขาจะ จำกัดใช่ป่ะพี่เอ๋จำกัดจำนวนขึ้นนะ วันหนึ่งอ่ะขึ้นได้ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็คือ ต้องจองรบกวนว่าเพื่อนๆอ่ะจองมาล่วงหน้านะไม่งั้นไม่ได้ขึ้นนะ เนี่ยเขาตรวจเอกสารเคร่งครัดนะคะ ถือพาสปอร์ตขึ้น เออ เพราะว่ามันต้องมีเอกสารขึ้นทุกอย่างเลยชื่อต้องตรงพาสปอร์ตต้องตรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาตรวจแบบเมื่อกี้นะ อันนี้คือแบบเรามาเองนะคะ ส่วนถ้าใครซื้อทัวร์ไปก็คือพวกนั้นอะไกด์เขาก็จะเตรียมให้ไง แต่อันนี้คือบอกว่าของเราอะมาเองนะ เราก็ต้องจองในอินเทอร์เน็ตล่วงหน้ามาก่อนนะคะ เห็นไหม ให้เราแวะถ่ายรูปนะ ตรงนี้คือแค่นี้ก็คือ peak แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปพิชิตภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะ เดี๋ยวจะให้แพนกล้องไปข้างหลังเห็นไหม แค่นี้ก็คือแบบว่าสวยแล้วนะ มันจะมีจุดถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อนะ ยังไม่ถึงนะคะ จอดรถเลยนะ ดูฉากหลังซะก่อน เห็นไหม เรากำลัง เดินไปที่จุด ขายตั๋วนะคะ ของเราซื้อออกซิเจนกระป๋อง ข้างล่างมานะ เนี่ยไกด์เขาก็เรียกลูกทัวร์ตรงนี้มา เดินแค่นี้ก็หอบแล้วนะ นี่แต่งตัวมา ไปถ่ายข้างบนเท่เลย โอ้ยอากาศมันบางเบาจริง แค่เดินมาก็เหนื่อยแล้วอะ หายใจลำบากอะ ตอนนี้หูอื้อไปแล้วข้างหนึ่ง นกซื้อออกซิเจนข้างล่างนะคะออกซิเจนกระป๋องข้างล่างอะ10 หยวนเองนะถูกพักอยู่ข้างล่างก็เห็นถูกรีบซื้อเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรมาข้างบนนี้ก็เขาก็มีขายเหมือนกันนะคะ มันเยอะมาก เขาขอพาสปอร์ตนะทุกคน และข้างหน้าจอนั้นก็คือว่าจับหน้าเลย
支付宝，然后卡包、证件，是不是自己买的票？
เซีย พอเราผ่านด่านสแกนมานะคะเขาจะมีที่นั่งอย่างนี้นะให้เรา นั่งเหมือนแบบว่า รอรถอะ น่าจะไปบัสขึ้นข้างบนนะคะ กว่าจะผ่านแต่ละด่านนะพี่เห็นเนาะ คือแบบใช้เวลามากด่านต่อไปก็ให้ขึ้นรถบัสนะคะ คิวแบบว่าผ่านแต่ละด่านนะซิกแซกมากดูทาง กว่าจะไปถึงข้างหน้าตรงนั้นทางขึ้นกระเช้านะคะ เดินทางคดไปคดมาคือว่า แต่ละด่านคือคนเยอะมากๆเลย แล้วดูวิวข้างนอกเดี๋ยวจะถึง นี่ แต่ละด่านคือคนเยอะมากๆเลี้ยวแบบคดไปคดงูอ่ะ คิวคือคดไปคดมา ขั้นตอนต่อไปคือว่าต้องสแกนแล้วแหละขึ้นกระเช้านะคะ เข้ามาอีกด่านหนึ่งแล้วนะทางนี้ก็คือทางจะสแกนขึ้นแล้วนะคะ ใครที่จองผ่านออนไลน์มาก็คือเหมือนเรานะก็เตรียมพาสปอร์ตกับที่สแกนนะคะ ไปช่องที่มีเจ้าหน้าที่นะ เพราะพวกนี้คนจีนเขาจะเข้าคนละช่องนะคะเดี๋ยวเราต้องเข้าช่องนี้แหละ เตรียมที่สแกนของตัวเองมานะที่ตัวเองจองไว้อะ เซีย เข้ามาแล้วจ้า ต่อคิวขึ้นกระเช้าของจริงแล้วจ้ะตอนนี้ กระเช้าไม่รอคนเลยอะดูดิมันต้องหมุนหมุนหมุนตามไปอะก้าวเร็วๆหน่อยนะ ต้องก้าวเร็วๆหน่อยนะ ของเราน่าจะได้อันนี้แหละเราอยู่ต้นขบวนแล้ว เตรียมสับขานะจ๊ะ เตรียมสับขาจ้า จ้าไปจ้า บอกแล้วก็ต้องเตรียม
ได้
อุ้ย
好刺激吗？
วิววิวหน่อยนะ ขึ้นแล้วครับ
这是明朝丽江第8代土司
ข้างบน
提雪山。
อุ้ยข้างหลังดูในนี้ในกล้องดิ เป็นสีขาวๆอ่ะ อุ้ยวูบหน่อยนะเนี่ย ทุกคนแบบฮือฮา
สูงขึ้นอีกนะเนี่ยมันไม่ได้แค่นี้นะ
ใช่ไล่ระดับขึ้นอ่ะ อันนี้ขึ้นไปอีกแล้วนะเนี่ย
รู้สึกวิว
วิววิว
那一下到4800吗？
คือมันสูงมากเลยนะเนี่ย ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วอ่ะ พอมันถึงยอดตรงนี้แล้วแบบว่า วิววิว
都没劲，肯定爬不动，呼吸不动。
这里的海拔很高，我担心孩子和家人。
โอ้โห น่าจะถึงแล้วมั้ง น่าจะถึงแล้วมั้ง
รีบลง
เออรีบลงดิ ไป ถึงแล้วทุกคนลงก่อนนะ ว้าย ไปจ้า ใครยังไม่มีชุด เสื้อกันหนาวถุงมือ อะไรทั้งหลาย หมวกมีขายข้างบนนี้ด้วยนะ ไปพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆ ตลอดทางก็จะได้ยินเสียง ฟืดฟืดฟืด <laughs> คือดม ออกซิเจนกระป๋องนะตรงนี้มี จุดจำหน่ายด้วยนะคะ มีของกินไส้กรอก ข้าวโพดต้ม ถึงแล้วเบียดไปเลยไหม ไปเลยจ้า โอ้ มาถึงดู อุ้ย อุ้ยหิมะลง ใช่ มีฮูด เอาไว้กันหิมะได้ทุกคนหิมะมันตกนะเธอเห็นไหมบางเบา หิมะตกด้วยดีนะโชคดีนะพี่เอ๋ ได้เห็นหิมะด้วยถึงแล้ว ตอนนี้หูอื้อไปข้างหนึ่งนะ มันไม่ค่อยมีอากาศแบบหายใจไม่ค่อยจะทันน่ะ ต้องเดินแบบช้าๆ
นี่ดีเลย
ทุกคน ถึงที่ภูเขาหิมะมังกรหยกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหลัง มันจึ้งมากเลย <laughs> แล้วก็ตอนเนี้ย คือหิมะตกนะคะ เห็นไหม หิมะตกด้วย เสื้อก็จะเต็มไปด้วย <laughs> หิมะแล้วตอนนี้ ดีนะเรามีฮูดมา อยู่ที่ระดับความสูงนะคะ 4,506 เมตรนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้คือแบบว่ามือเย็นมาก หิมะตกด้วยอะ ดีโชคดีมากเลยอะ ก็ถือว่าฟ้าเปิดอยู่นะพี่เอ๋เนาะ
แต่ก็ไม่มืดมาก
ใช่ ไม่ได้มืดมากมองเห็น
ให้นกอย่าถ่าย
排队哦，排队。
อ๋อ ต่อคิว thank you เซียใครที่จะถ่ายกับแท่นนี้ต้องมาเข้าคิวนะจ๊ะ
先进各位游客，
ต่อคิว โอ้โห
玉龙雪山中央花园景区为独立景区，
วิวข้างหลัง วิวโคตรดีเลย
为了您和他人的健康，游览过程中请勿吸烟，
ข้างบนนี้จะกี่องศาเนี่ย
请您。
<laughs> ต้องค้างอยู่เฉยๆก่อน ให้แบบให้เห็นฝอยๆลงมา ขาวโพลนเลย โชคดีอ่ะ มาเจอหิมะตกอ่ะ อยากเจอหิมะ <laughs> ใช้ให้พี่เอ๋ถ่ายหน่อย ใช้ให้พี่เอ๋ถ่ายให้ อยากได้ภาพคู่นะ ภารกิจต่อไปนะคะ เราจะเดินขึ้นบันได ขึ้นไปข้างบนนะ ด้วยความสูงขึ้นไปอีกนะคะ ระหว่างนี้คือว่าเราก็ต้องค่อยๆเดิน เนี่ย แล้วเราก็จะได้ยินเสียงฟืดๆอย่างนี้ตลอดเลยนะ คือก็ใช้ออกซิเจนกระป๋องนะคะ ถ้าไม่ไหวอ่ะ เพื่อนๆก็หยุดพักนะ มันจะมีหยุดพักเป็นจุดๆ แล้วก็ให้ดมออกซิเจนเลย อากาศข้างบนนี้คือไม่ค่อยมี ดีใจจังเลยอ่ะ เจอหิมะด้วย ป่ะ ตอนนี้เราไหวอยู่เราก็ยังไม่ต้องดมใช่ป่ะ
เออ
รู้สึกว่ากระป๋องอะมันเบาๆอ่ะ แต่มันมีแหละ <laughs> แต่กลัวหมดอ่ะ
แต่เหมือนแบบ
ใช้สองคน <laughs> วัยรุ่นนะ นี่วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นอยู่ พี่เอสาธิต ฟืด <laughs> เริ่มไม่ไหวแล้วนะทุกคน มันจะมีจุดให้พักนะ เป็นขั้นๆไป เดี๋ยวลองดมก่อน
กดค้างนี่
เย็นๆน่ะ ค้างแล้ว ค้างแล้วมันมีลมออกมาแล้วก็ดูดเลย <laughs> ไปต่อ โอเคไหม ถ้าเขามีที่พักแล้วก็คนละฟืด <laughs> ไป โอ้ย yes โอ้ ไหวไหม
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยง่าย
มันเหนื่อยง่ายจริงๆเนาะเหนื่อยง่าย <laughs> พกกระป๋องมาอุ่นใจ มือเริ่มแข็งแล้วโหให้ดูความน้ำแข็ง หิมะหนาๆแบบนี้เลยจุกๆเลย เราจะเดินขึ้นไปนะคะ เสียงก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะ ต้องเดินช้าๆไม่ไหวก็ ดม จะขึ้นไปพิชิตยอดเขา ภูเขาหิมะมังกรหยกให้ได้ คนมีอายุเขาก็เดินกันขึ้นไปนะ ไปต่อค่ะ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
น้ำมูกไหลไม่รู้ตัวเลยอ่ะพี่เอ๋บอกเช็ดกัน <laughs> เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงทำขั้นแบบว่าขั้นบันไดแล้วก็มีที่พักไว้เยอะๆอ่ะ พูดไปก็เหนื่อยไปนะ เวลาเราขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นป่ะ เขาทำแบบที่พักไว้เยอะเลยอะ พอถึงตรงนี้เราก็พักก่อนนะเพื่อน แล้วตอนนี้ก็มือแข็ง ปากแข็ง แล้วก็จะเริ่มเห็นคนไม่ค่อยจะไหวแล้วนะ <laughs> เริ่มจะนั่ง แล้วก็ดมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเราหูอื้อแล้วอะ หายใจไม่ทัน พี่เอ๋ค่อยๆไต่ไปทีละขั้นแล้วเว้ย เห็นป่ะเขาแบบขึ้นมาแค่แบบไม่กี่ขั้นเลยอะ แล้วก็มีที่พักอีกแล้วอะ เนี่ยพักอย่างเงี้ย เฮ้ยตรงนี้พักยาวหน่อย ดูวิวจ้า
尊敬的各位游客，你们好！雨雪天气，栈道湿滑，请小心行走。
下雪了吗？BB 看เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอีกนะคะ
安全，请勿穿戴
โอ้โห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  ไปไปไปทุกคนเรามาถึงระดับนี้แล้วนะเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอีกแต่ขอพักตรงนี้ก่อนละกัน 4,576 เมตรนะคะเพื่อนๆ สรุปอาการมันเป็นยังไง <laughs> ไม่ไหวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องไปเที่ยวกันต่ออีกนะคะแล้วเวลาเราเร่งรีบด้วยเดี๋ยวเราจะต้อง ไปที่สถานีเพื่อที่จะไปแชงอะไรกันต่ออีกนะ เราก็มาถึงขั้นนี้ก็สุดยอดแล้วนะ <sighs> เพราะว่าดูข้างบนต่อดิ มันไม่ไหว ถ้าใครมาเที่ยวก็พยายามไปให้ถึงนะ <laughs>
เอาเถอะก็ขึ้นเลยอ่ะอีก100 เมตรเองนะเขียน 46เองนะ
เหรอ
อันนี้45หลัง เป็น46เองนะ
เหนื่อยจริง
อ๋อ
ขนาดอายุเท่านี้
เอาดมไว้ก่อน
请勿乱扔垃圾，请勿穿越护栏，请勿翻越警戒线，
เติมออกซิเจน
安全游览，
ต่อดีกว่าลองต่อดีกว่า
文明出行，谢谢您的配合
จะร้องกลับแล้วไอ้นกจะร้องลงแล้วอะ
与支持。
อ่ะเอาไป
<laughs> มันทั้งเมื่อยขาไม่มีอากาศจริง เราแบบว่าขนาดอายุเท่านี้นะ เมื่อกี้ก็แบบวัยรุ่นแบบนั่งพักกันแบบบ่อยเลยอะ
แต่ขึ้นไปก็ ไปแค่ถึงจุดสุดนะ
ไปถึงสุดมันก็แค่ได้ภูมิใจไง <laughs> แล้วไงเราต้องแบบว่าเผื่อเวลาลงอีกนะเว้ย แล้วเราไปเที่ยว เดี๋ยวเราต้องไปเที่ยว
โมนั่นเล่
Full Moon Valley อีกนะ หุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินไปเที่ยวนั้นกันดีกว่า เพราะเวลาเราเร่งรีบด้วยนะเพื่อนๆ ใครมาก็ฝากขึ้นไปด้วยนะคะ เอาเท่านี้ดีกว่า สูงอยู่แค่ 4,576 นะคะ สุดยอดแล้ว ชูนิ้วโป้งหน่อยพี่เอ๋ สุดยอด สุดยอด <laughs> บ๊ายบาย เขาเก็บขยะลงนะ อันนี้คือเจ้าหน้าที่ สำหรับใครที่มาเที่ยวข้างบนนี้นะคะ ก็ต้องเตรียมความพร้อมหน่อยนะ ต้องกินยาปรับสภาพนะคะ ปรับความสูงนะ
夜晚雪山安全
ซึ่งนกกับพี่เอกก็กินมานะคะ เราซื้อมาจากที่ไทยนะ
区为危险区，为了您和他人的健康，
มันหายากเหมือนกันนะยา
游览过程中
ต้องไปแบบร้านขายยาใหญ่ๆเลย
请勿吸烟，请您爱护环境卫生，请勿乱扔垃圾，
กินมา2 วันแล้ว เมื่อวานก็กินวันนี้ก็กิน
请勿穿越护栏，请勿翻越警戒线，
ขนาดกินนั้นก็ยังแบบว่า
安全游览，文明出行，
เมาๆหน่อยนะเนี่ย
谢谢您的配合与支持。
เป็นไหมแพ้อากาศ คือมันสูงมาก ความสูงคือมันสูงมากจริงๆแล้ว อุ๊ย ตอนนี้พูดแบบว่าปากจะแข็งๆแล้วอะ ต้องเตรียมความพร้อมมานะคะ แล้วก็เสื้อเนี่ย เสื้อผ้าเนี่ยก็ต้องเตรียมเป็นขนเป็ดเลยนะ หนูใส่เป็นเสื้อขนเป็ดเลยนะ แปลกอะ อากาศมันแห้งใช่ไหมที่เขาบอกกัน เหมือนแบบว่า มันหนาวอะ แต่ควันไม่ออกปากอะ เข้าใจปะ แบบทุกที่อะไปแบบ ในบรรยากาศแบบเนี้ย คือมันจะแบบพูดออกมาเป็นแบบไอพ่นแล้วอะ แต่ที่เนี่ยไม่มีเลย คือ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อากาศแห้ง หนาวมากจริง สวยตะลึงเลย ประทับใจมาก ฉ่ำตาสุดๆ บรรยากาศแบบจึ้ง อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ จีนเขาฟรีวีซ่าแล้ว มาเที่ยวเลย ใครที่ไม่รู้จะว่าจะมายังไงก็ตามหนูนกพาไปได้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลงไปเที่ยว Blue Moon Valley กันนะคะ หุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงิน อยากไปดู อันนั้นก็สวยเหมือนกัน ที่เที่ยวในนี้ในอุทยานมีเยอะมากเลย เดี๋ยวพาไป ตอนนี้ เราเที่ยวเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะขึ้นกระเช้าลงไปข้างล่างนะคะ เหมือนเดิมเลย ได้ยินเสียงฟืดฟาดฟืดฟาดตลอดเลยทางเลยนะ พกลูกอมมากินนะเพื่อนๆ ต้องการน้ำตาล ต้องการความหวานหน่อย เห็น นักท่องเที่ยวก็พกแบบพวกช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้มากินนะ พอลงกระเช้ามานะคะ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์อาหารนะ เมื่อกี้เราสั่งเป็นเบอร์เกอร์ไปนะคะ กินรองท้องก่อน อยู่ที่ 20 หยวนนะ ก็อันละประมาณ100นะคะ มันมีข้าวโพดต้ม มีไส้กรอกด้วย น่ากินอยู่ นี่ ไส้กรอก โรยผงหม่าล่าเอาเองเนาะ หรือว่าใครมีพวกถ้วยมาม่าอย่างเงี้ย ก็ไปทางโซนนั้นเลย มีเติมน้ำร้อนเองได้นะ พักกินก่อน นี่มีที่นั่งกิน ไปทางนี้นะคะ มันจะเขียนว่า Full Moon Valley นะ เราจะไปเที่ยว Blue Moon นะคะ Blue Moon Lake ไปทางนี้เลย ตามทาง
จุดแรกไม่ต้องลงแล้วลงจุดสอง
แล้วมันก็จะมีเนี่ยบัสรอเลยนะ สีเขียว ให้เราขึ้นได้เลยนะคะ ตรงนี้ไม่เสียตังค์ใช่ป่ะพี่เอ๋ มันรวมอยู่ในค่าในตั๋วอุทยานหมดแล้วเนอะ รอขึ้นรถบัสนะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินกันต่อค่ะ
ลบที่นั่งตรงนี้ได้หรือเปล่า
เออ นั่งใกล้ๆนี่แหละ ลงง่ายๆ ขึ้นรถมาแล้ว ค่ะมันมีจุดให้ลงอ่ะสองจุดนะ
乘坐云山亭索道及需要购买电瓶车票游览蓝溪谷的游客，
ก็คือรถบัสมาจอดจุดแรกตรงนี้นะคะ
在本站下去下车。
ลงมาแล้วนะคะ เพื่อนอย่าลืมนะ ให้ลงมาจุด2นะคะ มันทางเดินใกล้กว่านะ อันนี้คือรู้มาจากที่ขายตั๋วให้เรานะคะ เขาบอกว่าให้เราแนะนำให้เราลงมาจุด2ดีกว่า จะได้เดินใกล้ๆแล้วเห็นเลยถึงเลยนะ พอลงมามันก็จะเป็นศูนย์อาหารตรงนี้นะคะ เข้าไปกินได้นะ อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ ตอนนี้นุกถึงที่ Blue Moon Valley แล้วนะคะ อันนี้คือหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินนะคะ สวยเนอะ สวยมาก เขาหิมะมังกรหยกนะข้างบน สวยเนาะเราลงบันไดมานะคะ ก็จะเป็น จุดถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจามารีนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าไม่รู้ว่าเสียเงินเท่าไหร่ นี่ก็เป็นทะเลสาบสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มองขึ้นไปจากจุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ภูเขาหิมะมังกรหยกนะ ที่เราขึ้นไปชมกันข้างบนเมื่อกี้นะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ
过来骑牛。
เนี่ย สวย
Hello，杰玛丽，骑牛。
How much?
啊，50元。
50หยวน
哎。
ตอนนี้นะนกอยากจะมาขี่จามารีอยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะได้ เนี่ยเห็นไหม แล้วเดี๋ยวจะได้วิวภูเขาพระจันทร์สีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะ คนละ50หยวนนะคะ ก็คนละ250บาท มันนิ่งมากเลยนะ
来，手打开，好，打好，打好，哎，
开吧。
水晶晶，
是牦牛，
骑牛50，
เดี๋ยวจะพาเดินลงไปข้างล่างนะคะ นี่ก็มีน้ำตกนะเนี่ย เก็บวิวมาฝากนะคะ ถ้าลงจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมาส่งอันนี้คือว่าต้องเสียตังค์ไง เราเลยลงจุดสองนะคะ ก็ไม่ต้องเสียตังค์เราก็ได้เดินเล่นได้จุดแถบนี้เลย เที่ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินขึ้นบันไดมา ทางนี้ก็คือต่อคิวขึ้นรถบัสลงไปยังจุดข้างล่างนะคะ เหมือนเดิมนะรถบัสก็ไม่ต้องเสียตังค์อะไรนะ เพราะว่ามันรวมอยู่ในอุทยานแล้วนะคะ คนเยอะมากเลย เยอะตลอด เห็นไหมตอนนี้นกไปเที่ยวข้างบนเจดดากอนกลับลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็นัดกับคนขับรถไว้ให้เขามารับนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะ ให้เขาไปส่งที่สถานีรถไฟความเร็วสูงนะคะ เดี๋ยวนกจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่แชงกรีล่าต่อค่ะ